การเพิ่มลดรายการ เราสามารถเพิ่มลดรายการขณะขายได้นะครับ โดยสามารถที่จะเพิ่มลดในตรงนี้นะครับ โดยการลดหรือว่าเพิ่มหรือว่าลบรายการออกก็ได้นะครับ ทีนี้จะลองมาสักรายการนะครับผมต้องการที่จะเพิ่มรายการข้าวผัดแหนมสองรายการ ผมก็คลิกปุ่มเพิ่มตรงนี้นะครับข้าวหมูกรอบ ผมต้องการเพิ่มสามเลย เป็นสี่นะครับต่อมาเอ๊ะสี่เยอะไปลดไปหนึ่งนะครับ แล้วก็แก้ตรงนี้เป็นหนึ่งแล้วก็ลดลงหนึ่งนะครับ จากตรงจุดนี้เราสามารถที่จะค้นหาจากรายการตรงนี้ได้นะครับคำค้นที่เคยเลยคือที่เขาที่เราเคยค้นมานะครับ มันก็จะคงอยู่นะครับ เช่นผมค้นคำว่าไข่นะครับ แล้วผมเลือกไข่พะโล้ไปนะครับ เราเลือกมาใหม่คำว่าไข่ก็ยังค้นหาให้เราเหมือนเดิมจะทำให้เราค้นหาและหาสินค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับโอเค นั่นก็คือการเพิ่มการลด กรณีเราไม่ต้องการที่จะเอาข้าวผัดอเมริกันนะครับ แล้วก็สามารถลบได้นะครับ โดยที่ไม่เอานะครับ การเพิ่มลด หรือว่าตรงจุดนี้เราไม่ต้องการที่จะเอาทั้งหมดเลย เราสามารถที่จะกดปุ่มล้างรายการบินตรงนี้ได้นะครับ โดยการกดปุ่มนี้ก็คือรายการทั้งหมดที่เลยสั่งมาเนี่ย ก็จะหายไปหมดเลยนะครับ เราเราต้องทำการสั่งใหม่นะครับ จุดจุดนี้นะครับนะเราก็ทำการเพิ่มได้นะครับทำการลบรายการได้นะครับ ตรงจุดนี้ก็คือการเพิ่มลดรายการอาหารรายการสินค้าต่างๆนะครับ